ช่วงองศาไอเย็น สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วในช่วงนี้ รู้ไหมว่าขณะนี้ที่บ้านของหมีขาวขั้วโลกเหนือ และเพนกวินขั้วโลกใต้กำลังร้อนขึ้นเรื่อยๆ แต่เรากลับเปิดแอร์ในบ้านเราจนเย็นสบายใจ แถมปล่อยความร้อนจากการใช้แอร์ออกมาจำนวนมากด้วย เพราะแอร์ต้องใช้พลังงานไฟฟ้าจำนวนมาก เพื่อนำมาเข้าสู่กระบวนการผลิตความเย็น ยิ่งแอร์มีอุณหภูมิเย็นขึ้นเท่าไหร่ เราก็ยิ่งต้องใช้ไฟจำนวนเพิ่มมากขึ้นเท่านั้น ช่วงองศาไอเย็นวันนี้เรามาร่วมด้วยช่วยกันเพื่อนน้องหมีและเพนกวินกันดีกว่า ถ้าตอนนี้ใครรู้ตัวว่าเปิดแอร์ในห้องจนเย็น เหมือนที่ขั้วโลกเหนือแล้วแล้วก็ให้ลองปรับลงมาที่อุณหภูมิ 25 องศา ให้แอร์ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ พลังงานจะถูกใช้อย่างคุ้มค่า อย่าลืมนะครับ อุณหภูมิพอเหมาะปรับแอร์แค่ 25 องศาก็พอ สวัสดีครับ